สภาพผมหยิกหลังจากที่ตื่นนอนเป็นแบบนี้ถือว่าโอเคเลย วิธีการของเราก็คือจะม้วนๆผมให้เป็นบัน แล้วก็ใช้ยางรัดผมรัดไว้ แล้วก็นอนแบบนั้นเลยจ้ะ ตื่นเช้าขึ้นมาด้วยความที่เราม้วนเกลียวไว้ตรงปลายผมเขาก็จะมีความลอน หลังจากนั้นจะเก็บความชี้ฟูด้วยตัวดีตัวเดิม อยู่ด้วยกันมายาวนานเซรั่มจับลอนเคราตินจ้ะ คือตัวเนี้ยเขาดีอย่างเขาสามารถใช้ขณะที่ผมแห้งก็ได้ ผมเปียกผมหมาดก็ได้ คือมันจะไม่เหนียวเนื้อซึมไว แล้วเราก็จะเติมเป็นเซรั่ม oil เข้าไปสักหยดสองหยด ลูบเส้นผมได้เลยจ้า แล้วชอบวิธีอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าบางทีเราก็อยากเป็นคนปกติบ้างที่แตะต้องเส้นผมตัวเองได้ ไม่ใช่แบบจับลอนแล้วก็หวีไม่ได้ มือสางก็ไม่ได้ มือจับก็ไม่ได้ลอนแตก แต่อันเนี้ยเห็นได้เลยว่าเราลูบด้วยสางด้วยดึงด้วยลอนก็ยังอยู่ อ่ะ ความแตกต่างก็จะประมาณนี้ ช่วยลดชี้ฟูได้ระดับหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบลอนเป๊ะมาก ชอบแบบความธรรมชาติมากกว่า แล้ววิธีเนี้ยมันดีสำหรับเราอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถไปกลิ้งไปนอนไปอะไรกับเส้นผมได้เลย รู้สึกว่าการนอนทับทำให้ผมเรียบขึ้นด้วย แต่ว่าลอนผมตรงปลายๆก็ยังอยู่ เอาไว้ใช้ในวันสบายๆที่ไม่ต้องการลอนเป๊ะมากได้เลย ลองเอาไปทำตามดูเผื่อจะเหมาะกับสภาพเส้นผมของหลายๆคน ซึ่งสำหรับเราคือชอบเลย